มิ้นทำอะไรอ่ะ ถ่ายรูป ถ่ายทำไมอ่ะ จะจัดฟัน แกบ้าหรือเปล่า แกจะจัดฟันแล้วแกมานั่งถ่ายรูป แกไม่ไปหาหมอล่ะยายจอยแกไปอยู่ไหนมา เดี๋ยวนี้เขาถ่ายรูปฟันแล้วเขาก็ประเมินจากรูปฟันแล้ว ประเมินยังไงอ่ะ ถามเยอะมาก อยากรู้ก็มาช่วยถ่าย เธอชอบให้ฉันถ่ายรูปแล้วเธอก็ชอบไม่บอกฉันว่าเธออยากได้แบบไหน หน้าตรง โอเค หน้าข้าง โอเค ซ้ายขวา ฟันบน ฟันล่าง ปากกว้างๆ มีนดีๆ อะไรอย่างเร็วๆ แกล้งจัดวันนี้อ่ะ เสร็จยังเอามาเร็วๆมามือถือมาดู ช้า ยีมีน เอาจริงๆ ถ่ายรูปแค่นี้มันจะจัดฟันได้จริงๆหรอ อัพโหลดรูปใช่ไหมเนี่ยก็หน้าตรงหน้าข้าง ยีฟันไปยังไงก็ไหนเธอถ่ายถูก แต่เธออย่าแกล้งฉันบ่อย เนี่ยพอได้รูปอัพโหลดปุ๊บ แล้วก็ให้ทาง Zenyum เนี่ยเขาประเมินฟันเรา เห็นไหมล่ะ ง่ายมาก ต้องแบบนี้แล้วมันไม่มีเวลาไปหาหมอนะยี่จอยนี่ยีฟันสิ ไม่ได้ถ่ายเล่นเกมเมื่อกี้ 52,430 บาท พอโปรโมชั่นผ่อน 0% 10 เดือน ไปเลย Zenyum ดี ขออนุญาตปิดหน้านะคะ หมอคะทำไมเวลาทำฟันต้องเอาผ้ามาปิดล่ะคะอุ้ย ก็ หมอกลัวคนไข้เห็นเหนียงอะค่ะ ไหนดูฟันคนไข้สิคะ โอ้ อย่ากินเยอะนะคะ ทำไมล่ะคะมันจะปวดฟันเหรอคะคุณหมอ จะอ้วนจ้า อ้วนแล้ว เลิกเล่นเป็นหมอสักทีแล้วมาถ่ายรูปให้หน่อยจะไปจัดฟันจ้า